วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวของชีวิตนักเรียนมหาดเล็กรับใช้ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทั้งประวัติความเป็นมาและหน้าที่ต่างๆโดยละเอียด โดยมีข้อมูลส่วนหนึ่งจากหนังสือประวัติหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล บุตรมหาอมาตย์เอก เจ้าพระยาพระเสด็จสุเรนทราธิบดี เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่อง Kana Lab Audio Book ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ตอนชีวิตมหาดเล็กรับใช้ เมื่อวันที่ 29 กันยายน ปีพุทธศักราช 2458 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งตำแหน่งนักเรียนมหาดเล็กรับใช้ขึ้นในกรมมหาดเล็ก ดังพระบรมราชโองการ ดังนี้ เนื่องจากเป็นโบราณราชประเพณีแต่เดิมมาที่พระเจ้าแผ่นดินมีพระราชประสงค์ที่จะปูนบำเหน็จรางวัลความดีความชอบแก่เชื้อพระวงศ์หรือข้าราชการผู้ใหญ่เป็นพิเศษ นอกจากความดีที่ให้โดยตรงแก่ผู้นั้นเองแล้ว ก็ต้องให้บุตรของผู้นั้นอีกด้วย โดยทรงพระกรุณานำบุตรของผู้นั้นมารับใช้ใกล้ชิด เพื่อให้ได้รับความใกล้ชิดสนิทสนม และทราบข้อราชการไปในตัว ทางวิธีการนี้ก็ตรงกับอารยประเทศปฏิบัติกันในทำนองเดียวกัน เรียกกันว่า State Page จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งตำแหน่งนักเรียนรับใช้ขึ้น โดยวางเกณฑ์ไว้คือ ต้องเลือกมาจากนักเรียนโรงเรียนมหาดเล็กหลวง แต่ให้คงสังกัดอยู่กับโรงเรียนตามเดิม ทั้งในส่วนของการศึกษาด้วย ไม่มีเงินเดือนแต่อย่างใด แต่ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นักเรียนชั้นใหญ่รับพระราชทานเงินเดือน 30 บาท และชั้นเล็ก 20 บาท แต่คงให้เทียบยศเป็น2อันดับ คือนักเรียนรับใช้ชั้นใหญ่ อายุไม่เกิน 18 ปี เทียบชั้นมหาดเล็กสำรอง หรือเท่ากับว่าที่นายร้อยตรี นักเรียนรับใช้ชั้นเล็ก อายุไม่เกิน 15 ปี เทียบชั้นพันจ่าเด็กชาย หรือเท่ากับจ่าใน10 เมื่ออายุพ้นเกณฑ์นี้ไปแล้ว จะต้องออกจากตำแหน่งไป ซึ่งหน้าที่ของนักเรียนมหาดเล็กรับใช้มีดังนี้ ในเวลาปกติ ถวายการรับใช้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่ตื่นพระบรรทม จนเสด็จเข้าห้องพระบรรทม เมื่อเวลาทรงกีฬา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เล่นกีฬาร่วมด้วย ถ้าเสด็จพระราชดำเนินฝ่ายใน ซึ่งบรรดามหาดเล็ก หรือสมุหราชองครักษ์เข้าไปไม่ได้ นักเรียนมหาดเล็กรับใช้ ต้องตามเสด็จเข้าไป ส่วนในงานพระราชพิธี นักเรียนมหาดเล็กรับใช้ ต้องคอยรับพระมาลา หรือพระคทาจอมพล และตามเสด็จไปถวายการรับใช้ อยู่ในงานพระราชพิธีด้วย ส่วนในงานซ้อมรบเสือป่า นักเรียนมหาดเล็กรับใช้ต้องตามเสด็จในการซ้อมรบเสือป่า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นักเรียนมหาดเล็กรับใช้เป็นนักเรียนเสือป่า รับใช้องค์นายกเสือป่า หรือองค์ผู้บัญชาการกองเสนาหลวงรักษาพระองค์ ซึ่งหม่อมหลวงปิ่นได้เขียนเล่าถึงเรื่องนี้ในคราวที่ยังเป็นนักเรียนมหาดเล็กรับใช้ โดยมีใจความตอนหนึ่งว่า นักเรียนมหาดเล็กรับใช้นั้นแบ่งเป็นรุ่นใหญ่และรุ่นเล็ก ถ้าอายุ 15 ปีไปแล้วก็เป็นรุ่นใหญ่ ในบรรดานักเรียนมหาดเล็กรับใช้รุ่นแรก ข้าพเจ้าอายุน้อยที่สุดจึงเป็นรุ่นเล็ก รับราชการฉลองพระเดชพระคุณ 9 เดือนแล้ว จึงได้ทรงพระราชดำริพระราชทานเงินตอบแทนบ้าง ดังนั้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2459 เป็นต้นไป เราจึงได้เงินเดือน รุ่นเล็กได้ 20 บาท รุ่นใหญ่ได้ 30 บาท แบ่งจ่ายเป็น 2 งวด อยู่รับใช้เบื้องพระยุคลบาทนานเข้า จึงรู้ว่าตนเองได้เรียนรู้สิ่งต่างๆทุกวัน เท่ากับได้พระราชทานการศึกษาโดยวิธีอ้อม พระราชทานความรู้โดยเล่น เข้าตำรา เพลเวย์ ที่ฝรั่งนับว่าเป็นวิธีการศึกษาที่ดีในระยะต่อมา แต่ที่พระองค์ท่านทรงสอนตรงๆก็มี ซึ่งการที่หม่อมหลวงปิ่นได้ถวายงานใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท รัชกาลที่ 6 เป็นระยะเวลาหลายปีนั้น จึงน่าได้ซึมซับพระราชอัธยาศัยมาเป็นอันมาก อันส่งผลดีต่อชีวิตและการศึกษา รวมถึงการงานของหม่อมหลวงปิ่นในเวลาต่อมาด้วย และสุดท้ายนี้ นี่คือรายชื่อนักเรียนมหาดเล็กรับใช้รุ่นแรก มีรายชื่อดังนี้ ชั้นใหญ่ ลำดับที่ 1 นายหยิบณนคร เป็นบุตรชายคนเดียวของเจ้าพระยาบดินทร์เดชานุชิต หรือแย้มณนคร 2. นายปานีไกลเลิก ซึ่งต่อมาได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นนายกวดหุ้มแพร เป็นนายจ่ายวด เป็นบุตรของเจ้าพระยามหิธร หรือละออไกลเลิก ชั้นเล็ก ลำดับที่ 1 หม่อมเจ้าหัตถชากรวรวรรณ เป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ 2. หม่อมเจ้าดิษานุวัฒน์ เป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ 3. หม่อมราชวงศ์เฉลิมลาภทวีวงศ์ ต่อมาเลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นหม่อมทวีวงศ์ถวัลยศักดิ์ เป็นโอรสในหม่อมเจ้าอุดมดิเรกลาภ ในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นพุทธเรศธำรง 4. หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล บุตรของมหาอมาตย์เอก เจ้าพระยาพระเสด็จสุเรนทราธิบดี 5. นายประสาทสุขุม เป็นบุตรของมหาอมาตย์เอก เจ้าพระยายมราช หรือปั้นสุขุม และต่อมายังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แต่งตั้งนักเรียนมหาดเล็กรับใช้เพิ่มอีก คือพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพอาภา ในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และนายชัดกัลยาณมิตร ซึ่งเป็นบุตรของเจ้าพระยาสุรศรีวิสิทธิศักดิ์ หรือเชยกัลยาณมิตร และนี่ก็คือรายนามและหน้าที่ของนักเรียนมหาดเล็กรับใช้รุ่นแรกในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่6 นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกด Subscribe Like Share กดกระดิ่งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ